ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรณีแกรกฝาละมี หรือนายประดิษฐ์มุสิกสงฆ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด หมู่ที่ สิบสาม ตำบลฝาละมี อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง ผู้ต้องหาตามหมายศาลจังหวัดพัทลุง ตรังและสงขลา รวม สิบห้า คดี และมือปืนรับจ้างอันดับต้นๆ ของตำรวจภาคเก้า ที่ทางสตช.ต้องการตัว และมีการตั้งค่าหัวไว้ หนึ่งแสน บาท พร้อมกับพวก ห้า คน เข้าหลบซ่อนตัว ในมาตาตะลุงรีสอร์ท ท้องที่หมู่ สิบหก ตำบลชะมวง อำเภอควนขนุน และได้ขับรถยนต์เก๋งยี่ห้อฟอร์ดโฟกัส สีขาว หมายเลขทะเบียนกไก่ขอไข่ สี่สิบแปด นครศรีธรรมราช ฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลบหนีการจับกุม พร้อมใช้อาวุธปืนสงคราม ยิงใส่รถกระบะอิซูซุสีบรอนเงิน สี่ประตู ของพันตำรวจเอกภาคิน นรนอง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง ได้รับความเสียหาย บริเวณกระจกหน้า สามรู รอดตายอย่างปาฏิหาริย์ ต่อมาพบอาวุธปืนขนาด เก้า มม หนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนขนาด สิบเอ็ด มม และกระสุนปืนชนิด เอ็ม สิบหก มากกว่า ห้าสิบ นัด รวมทั้งยาบ้า ยาไออีกจำนวนหนึ่ง ในรีสอร์ทดังกล่าว โดยเหตุเกิดตอนเช้าของวันที่ สิบเก้า มกราคม เย็นวันที่ ยี่สิบ มกราคม ตำรวจชุดไล่ล่าได้พบรถของกลุ่มคนร้ายที่นำไปซ่อนในข้างขนำ ในสวนยางพารา หมู่ แปด ตำบลลานข่อย อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง ซึ่งทางตำรวจได้อนุมัติหมายจับแกรกฝาละมีพร้อมพวก สี่ คน พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่จังหวัดพัทลุง พร้อมร่วมประชุมพลตำรวจตรีตานิตรามดิต ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง เพื่อออกไล่ล่าแกรกฝาละมีอย่างต่อเนื่อง กระทั่ง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชุดไล่ล่าประมาณ ห้าสิบ นาย เข้าปิดล้อมบ้านเลขที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า หมู่ที่ สี่ ตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง หลังจากสืบทราบว่าแกรกฝาละมี พร้อมพวกอีกสองคน เข้ามาหลบซ่อนตัวในบ้านหลังดังกล่าว แต่จากการตรวจค้นบ้านพักหลังดังกล่าว ไม่พบตัวกลุ่มผู้ต้องหาแต่อย่างใด โดยไอ้แกรกถือเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญของศาลจังหวัดพัทลุง ตรังและสงขลา รวม สิบห้า คดี ประกอบด้วย ข้อหาฆ่าผู้อื่น ห้า คดี พยายามฆ่าผู้อื่น สาม คดี ข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย สอง คดี ข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์ หนึ่ง คดี ข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน หนึ่ง คดี ร่วมกันจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง หนึ่ง คดี และล่าสุดถูกหมายจับของศาลจังหวัดพัทลุงที่ สามสิบสี่ ทับสองห้า ห้าหกห้า ของสภ.ควนขนุนในข้อหาร่วมกันจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งร่วมกันมีใช้อาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนหรือวัตถุระเบิดนอกจากที่กำหนดในกฎกระทรวงที่ออกตามมาตรา ห้าสิบห้า มีอาวุธปืนสงครามไว้ในความครอบครองร่วมกันในข้อหาพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์พร้อมด้วยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานได้ระดมกำลังตำรวจปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาคแปดและตชดสี่สามสี่พัทลุงกว่าห้าสิบนายบุกเข้าปิดล้อมจับกุมผู้ต้องหาในพื้นที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ฝ่ายคนร้ายไม่ยอมจำนนและยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่จึงได้ยิงตอบโต้จนกระสุนปืนถูกคนร้ายเสียชีวิตทันทีขณะเดียวกันมีรายงานแจ้งว่าภรรยาของคนร้ายรายนี้ก็ถูกจับกุมได้ที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจตรีตานิตรามดิตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงเปิดเผยว่าในส่วนของกลุ่มผู้ต้องหาที่ร่วมก่อคดีกับไอ้แกรกพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและออกหมายจับไปแล้วสี่คนประกอบด้วยนายประดิษฐ์ที่ถูกตำรวจวิสามัญไปแล้วนางสาวบุหลันหมัดหัดอายุสามสิบสามปีภรรยาถูกจับกุมไปแล้วนายไพฑูรย์ขวัญแก้วอายุสามสิบหกปีและนายคมจักรมาเจริญอายุยี่สิบเจ็ดปีทั้งสองเป็นชาวอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงทางด้านพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ร่วมกับตำรวจภูธรภาคเก้าตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงได้เปิดยุทธการเข้าปิดล้อมตรวจค้นเตรียมจับกุมมาดำเนินคดีตามกฎหมายอยากฝากบอกไปยังญาติผู้ต้องหาทั้งสองคนว่าหากสำนึกผิดก็ให้เข้ามามอบตัวต่อตำรวจเพื่อมิให้เกิดความสูญเสียโดยพลตำรวจเอกสุชาติจะให้ความเป็นธรรมและให้ความปลอดภัยอย่างเต็มที่ในส่วนของนางสาวบุหลันภรรยาไอ้แกรกนั้นก็จะนำตัวมาสอบสวนและขยายผลว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณหน้ามาตาตะลุงรีสอร์ทนั้นมีพฤติกรรมอย่างไรบ้างใครให้การสนับสนุนและเหตุที่เข้าไปหลบซ่อนตัวในพื้นที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชจนถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรมนั้นมีใครให้การช่วยเหลือบ้างเพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายกับผู้เกี่ยวข้องที่ให้ความสะดวกและให้ที่พักพิงต่อไปโดยได้มอบหมายให้ตำรวจสภ.ควนขนุนเดินทางไปรับตัวนางสาวบุหลันจากสภ.เขาพังไกรมาสอบปากคำที่ห้องประชุมตำรวจภูธรพัทลุงโดยจะมีพลตำรวจเอกสุชาติร่วมสอบปากคำด้วยขณะที่นายคริสนางจุรีมุสิกสงฆ์บิดามารดาไอ้แกรกได้รอรับศพลูกชายพร้อมติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อขอรับศพแต่ตำรวจแจ้งว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการชันสูตรหลังจากนั้นจะส่งศพให้ญาติบำเพ็ญกุศลตามประเพณีช้าสุดญาติจะสามารถรับศพได้ภายในวันพรุ่งนี้นางจุรีผู้เป็นแม่บอกว่าตนทราบข่าวเมื่อวานนี้โดยมีญาติโทรมาบอกยอมรับว่าตนและครอบครัวยังทำใจยอมรับกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เคยบอกลูกตลอดว่าให้มอบตัวไม่ต้องการให้ลูกต้องมาตายเพราะลูกชายยังมีชีวิตอยู่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับติดคุกติดตารางตนก็ยังสามารถไปเยี่ยมได้พูดคุยได้เห็นหน้าครอบครัวไม่คิดจะโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามทำใจให้คิดว่าลูกชายทำบุญมาเพียงแค่นี้ขณะที่พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานกล่าวว่าผู้ต้องหากับพวกเป็นมือปืนระดับพระกาฬและจำหน่ายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้และยังมีสมุนอีกหลายคนที่ยังหลบหนีพร้อมอาวุธปืนสงครามทั้งนี้ขอให้กลุ่มดังกล่าวเข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนถูกวิสามัญและจะทำการสืบสวนขยายผลว่ายังมีคนในกลุ่มดังกล่าวอีกกี่คนที่ยังหลบหนีอยู่และมีส่วนพัวพันเกี่ยวกับยาเสพติดด้านพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าหลังจากที่มีการวิสามัญฆาตกรรมแล้วในส่วนของท้องที่เกิดเหตุได้แต่งตั้งคณะพนักงานสอบสวนเพื่อทำการสอบสวนซึ่งในทางคดีมีการดำเนินการแยกเป็น หนึ่ง การไต่สวนชันสูตรพลิกศพหนึ่งคดีต่อมาคือคดีที่เจ้าพนักงานใช้อาวุธปืนยิงนายประดิษฐ์จนถึงแก่ความตายโดยการปฏิบัติหน้าที่หนึ่งคดีและคดีที่ผู้ตายใช้อาวุธปืนยิงเจ้าพนักงานอีกหนึ่งคดีทั้งหมดอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนส่วนกรณีนางสาวบุหลันภรรยาของนายประดิษฐ์มีหมายจับติดตัวในคดีร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงานในท้องที่สภ.เมืองพัทลุงอีกหนึ่งหมายซึ่งขณะนี้เจ้าตัวได้ถูกดำเนินคดีที่พัทลุงขณะที่ศพของนายประดิษฐ์ยังอยู่ที่ศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชระหว่างการผ่าชันสูตรของแพทย์นิติเวชอย่างละเอียดเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสำนวนทั้งสามคดีที่อยู่ในเขตอำนาจการสอบสวนของกองบังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราช